ถนนคนเดิน ตลาดราตรีมุกดาหารจ้า อืม หาหมอก่อน ของหลายพี่น้อง เลือกกินเลยจ้ะ ของหลาย มีมาตรงตรงรองเท้าแนวกิน ตลาดราตรีมุกดาหารจ้า เป็นยำบุฟเฟ่ต์ผลไม้ น้ำเต้าหู้ ปอเปี๊ยะ มีหมดพี่น้อง ใครมามุกดาหารยามมื้อแลงมาย่างเด้อค่ะ ตลาดถนนคนเดินมุกดาหารจ้ะ